สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ไอนำเสนอนี่เลยค่ะแจ๊บค่ะ แป้งงานไมคอนที่ทุกคนสามารถ ใช้ด้วยกันได้ทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแจ๊บนะคะมีความละเอียดเบาบางแป้งนี่แบบหอมมากค่ะ ทุกคนที่แบบว่าต้องการไปเที่ยวไหนไปเที่ยวนอกออกแดดนี้ ทุกคนสามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องห่วงเลย คนหน้ามันนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แป้งจะสามารถซึมซับของเราได้ทุกอย่างค่ะ แล้วส่วน คอนเซ็ปต์ของแจ๊มนะคะก็คือเพื่อสาวดูแลผิวสวยค่ะ ส่วนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะฮาร่า ยีน ยีนที่ทุกคนสามารถใส่ได้ ด้วยตัวเอง ราคาไม่แพงค่ะถ้าทุกคนสนใจสามารถมาติดต่อที่โรบินสันทุกสาขาค่ะ ราคาไม่แพงมากนะคะ ทุกคนสามารถ ใจนำเอามาก็ได้ค่ะ อย่างที่อายใส่เนี่ยค่ะ อายก็ซื้อที่โรบินสันเหมือนกันค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ส่วนคอนเซ็ปต์ของฮาร่านะคะ ก็คือจัดเต็มทุกสไตล์สวยด้วยยีนตัวโปรดค่ะ